บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
สองเรื่องเด่นที่พี่น้องประชาชนต้องรู้นะคะในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นการแจกเงินหมื่นนะคะในส่วนของเฟสที่สามกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนรอลงทะเบียนในส่วนของการรับเงินสดรวมไปถึงพี่น้องประชาชนค่ะที่รอคอยการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองเรื่องเด่นที่หลายคนจะต้องรู้แล้วก็นำนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะรวมไปถึงการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สามแล้วก็เดินหน้าหรือไม่ในเฟสที่สี่ติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศสองเรื่องเด่นที่นันจะนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรื่องแรกนะคะก็คือการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สามซึ่งคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลออกมาแจ้งชัดนะคะว่าในส่วนของประเด็นที่มีกระแสข่าวในเรื่องของการแบ่งจ่ายเป็นกลุ่มๆในเฟสที่สามแบ่งช่วงอายุกลุ่มแรกสิบหกปีถึงยี่สิบปีนั้นนะคะรอคอยความชัดเจนการประกาศแถลงรายละเอียดทางกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งและนอกจากนี้คุณอนุวัฒน์จัดให้แจ้งชัดถึงประเด็นการเดินหน้าแจกเงินในเฟสที่สามไว้ชัดเจนเลยคุณผู้ชมจะได้เข้าใจเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
เฟสสามรอรับเงินได้เลยนะครับสำหรับเงินหมื่น Digital Wallet นะครับ ใครที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเอาไว้อายุ สิบหก ถึง ห้าสิบเก้า ปีเศษๆก็คืออยู่กลุ่มเฟสสามนะครับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังมีการประชุมอนุกรรมการขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเตรียมการ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์หมดแล้วนะครับทั้ง Open Loop คุยกับแบงก์คุยกับธนาคารเรื่องของการใช้จ่ายต่างๆก็คาดว่าน่าจะมีการ จ่ายเงินไม่ใช่เงินสดนะครับย้ำว่าไม่ใช่เงินสดนะคุณจะได้เป็นเงินดิจิทัลนะครับ ประมาณสักช่วงเมษายนถึงมิถุนายนปีนี้แน่นอนนะครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ยอ่ะ ก็ไปตรวจสอบโทรศัพท์โทรศัพท์นะเตรียมรอใช้เงินได้เลยนะครับแต่ทีนี้หลายคนบอกอยากจะได้เป็นเงินสดอ่ะอยากจะได้เป็นเงินสดทำไมเราไม่ได้เหมือนเฟสหนึ่งเฟสสอง ก็เขาบอกว่ากลุ่มเฟสสามเนี่ยได้เป็นเงินดิจิทัลนะ แต่เมื่อวานอนุกรรมการเนี่ยมีการเสนอนะครับ ลดเงื่อนไข ในการใช้จ่ายบางอย่างลงนะครับให้ใช้จ่ายได้ง่ายขึ้นเพื่อให้ประชาชนเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ให้ธุรกิจเดินหน้าต่อไปได้อันนี้ก็ยังไม่ได้มีการอธิบายนะว่าจากดิจิทัล แล้วจะให้ประชาชนไปเปลี่ยนเป็นเงินสดได้หรืออะไรยังไง เป็นรายละเอียดยังไงอันนี้ยังไม่ได้มีการบอกมานะครับแต่ว่าถ้าสมมติมีการลดเงื่อนไขแบบนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีแต่ไม่ได้เป็นเงินสดย้ำว่าไม่ได้เป็นเงินสดนะได้เป็นดิจิทัลนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือยังคงใช้จ่ายในอำเภอ สินค้าต่างๆซื้ออะไรได้ซื้ออะไรไม่ได้ ร้านค้าจะลงได้เมื่อไหร่ รอก่อนนะอันเนี้ยยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับว่าวันไหนอะไรยังไงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอประชุมชุดเล็กเสร็จสับปั๊บก็จะเสนอต่อที่ประชุมชุดใหญ่ที่นายกแพทองธารเป็นประธานเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมคือการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจสองเรื่องเด่นในส่วนของเฟสที่สามกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนและก็เฟสที่สี่ด้วยชัดเจนในทุกประเด็นนี้นะคะส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนจะต้องรู้ค่ะ
มาดูความคืบหน้าเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อนนะครับหลายคนถามมาเยอะนะครับเรื่องแรกก็คือเครื่อง อี ดี ซี จะยุติการใช้แล้วใช่ไหมคำตอบก็คือต่อไปบรรดาร้านค้าต่างๆจะไม่สามารถใช้เครื่อง อี ดี ซี แล้วนะครับ อธิบายนิดนึงตอนนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเวลาไปที่ร้านค้ามันจะมีการใช้สองแบบแบบแรกก็คือไปใช้กับเครื่อง อี ดี ซี ไม่ต้องสแกนหน้า ร้านค้าเหล่านี้ก็จะได้เปรียบส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือเวลาไปร้านค้าที่เป็นร้านถุงเงินเนี่ยคุณต้องสแกนใบหน้า อันเนี้ยเราใช้สองแบบนี้มันก็จะเกิดความได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับซึ่งทางกระทรวงการคลังเนี่ยเขาก็บอกว่าเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมร้าน อี ดี ซี ต่อไป ก็จะยกเลิกครับแล้วเหตุผลก็คือว่าไอ้เครื่อง อี ดี ซี ที่มีการติดตั้งตามร้านค้าต่างๆที่ให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปใช้เนี่ยมันถูกติดตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วตอนนี้มันระยะเวลาคือมันยาวนานมากมันไม่สามารถรองรับระบบการสแกนหน้าได้มิฉะนั้นตั้งแต่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขาก็จะมีการค่อยๆทยอย เก็บเครื่อง อี ดี ซี คืนนะครับ แล้วก็จะเก็บไปจนถึงประมาณ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตอนนี้บรรดาร้านค้าต่างๆก็เริ่มจะบอกกับผู้ที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะว่าต่อไป อี ดี ซี จะใช้ไม่ได้แล้วนะคุณต้องใช้ระบบสแกนใบหน้านะครับ แต่ทีนี้ไม่ต้องตกใจค่อยๆฟังนะค่อยๆฟังเพราะหลายคนโอ๊ยโวยวายตกใจเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าอ่ะผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุบางคนเนี่ยเขาไปสแกนใบหน้าไม่ได้แล้วใช้วิธีการก็คือให้ผู้มอบอำนาจเนี่ยไปซื้อของแทนไม่ต้องตกใจครับมันมีวิธีการเพราะว่าได้รับการยกเว้นครับ ได้รับการยกเว้นยังไงอ้าว สำหรับคนที่เป็นผู้สูงอายุอ่าไม่สามารถไปซื้อของเองได้ ผู้พิการคนที่ติดเตียง หรือคนที่มีปัญหาเรื่องของการสแกนใบหน้านะครับโครงหน้าหรือใบหน้าอาจจะมีปัญหานะง่ายๆนี่ฮะเห็นด้านหลังไหมหนังสือมอบอำนาจนะครับสำหรับผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าผู้สูงอายุนะครับที่ไม่สามารถเดินทางมายืนยันตัวตนได้ ก็ใช้วิธีการก็คือคุณก็ไปที่ธนาคารกรุงไทยให้ผู้มีอำนาจนะครับคนที่ดูแลนี่แหละฮะนี่นี่นี่หนังสือจะเป็นลักษณะแบบนี้ ไปขอที่กรุงไทยก็ได้นะครับเป็นหนังสือมอบอำนาจก็มอบอำนาจให้สำหรับคนที่จะไปซื้อของแทนใช้จ่ายแทนเนี่ยสามารถใช้ได้นะครับก็ไปที่กรุงไทยครับ พอไปกรุงไทยเสร็จสับปั๊บทำตามขั้นตอนเขาก็จะให้ รหัสมา ก็ใช้รหัสนั้นนะครับส่วนคนที่ไปยื่นขอใช้พินหกหลักแทนการสแกนใบหน้าที่กรุงไทยแล้วก็สามารถใช้ได้กับร้านค้าที่เป็นแอปถุงเงินได้เลยนะครับ ถ้าไม่เข้าใจฟังอีกทีหนึ่งนะ นี่อธิบายให้ฟังแล้วนะว่าไม่ต้องตกใจครับไปที่กรุงไทยทำเรื่องมอบอำนาจนะ อ้าวส่วนเรื่องของการลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ตอนนี้ถ้าจะเทียบ การให้สัมภาษณ์เมื่อปีที่แล้วของคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ สัมภาษณ์ตั้งแต่ปีที่แล้วนะแต่ปีนี้ยังไม่ได้สัมภาษณ์เรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะก็ยังคง เอาคำให้สัมภาษณ์ตอนนู้นแล้วกันว่าประมาณสักมีนาคม ก็คือเนี่ยเดือนที่จะถึงนี้นะ ก็ยังไม่ได้มีใครถามคุณจุลพันธ์เพิ่มเติมว่ายังเป็นไทม์ไลน์เดิมไหมมีนาคมนะครับส่วนช่องทางในการลงทะเบียน ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับว่าจะลงช่องทางไหนบ้างนะต้องรอให้เขาประชุมกันก่อนนะครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้ข่าวก่อนหน้านี้ว่าให้ไปลงอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นผมว่าเราความชัดเจนก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวสับสนกันเนาะ แล้วใครที่ ต้องลงทะเบียนเอาอย่างนี้แล้วกันพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือตอนนี้ใครได้รับสิทธิ์สามร้อยบาทที่ไปซื้อของทุกเดือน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 คุณไม่ต้องลงทะเบียนรอการคัดกรองนะครับนอกนั้นต้องลงทะเบียนแค่นี้เลย แล้วไปตรวจวัดคุณสมบัติกันเอานะครับว่าคุณสมบัติเนี่ยมันเป็นไปตามที่เขากำหนดหรือเปล่าซึ่งก็ต้องรอการประชุมของคณะกรรมการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกทีหนึ่งนะว่าจะมีการปรับเปลี่ยนคุณสมบัติหรือเปล่าแต่ถ้าเทียบกับคุณจุลพันธ์ที่ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ก็คือแนวโน้มก็คือคุณสมบัติเหมือนเดิมรายได้ก็ต้องเท่าไรไม่เกินแสนหนึ่งต่อปีอะไรก็ว่ากันไป อ่ะโอเคสรุปให้เบื้องต้นณวันนี้เท่านี้ก่อนครับ
บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะเปิดสิทธิ์ให้ในเดือนมีนาคมนี้ ซึ่งเดือนมีนาคมนี้นะคะ ก็จะเป็นการลงทะเบียนสำหรับพี่น้องประชาชนรายใหม่ทั้งหมดส่วนรายเก่าไม่ต้องลงทะเบียน แต่ทางรัฐบาลเตรียมที่จะยกเลิกเครื่องรูด อี ดี ซี ในการใช้จ่าย และเปลี่ยนมาเป็นการสแกนใบหน้าแทนค่ะนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากเลยสองเรื่องเด่นสำหรับวันนี้ใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ